เอิมเอิมหนึ่งสองสาม test หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด test test สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆกับผม Mr.Glass คอเป็นหนังก็คลิปนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Sing ร้องจริงเสียงจริง ก็ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ทรหดเหลือเกินนะฮะสำหรับการดูหนังของผมเนี่ยอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเข้าแม่งสี่เรื่องผมเหมาหมดสี่เรื่องเลยนะฮะไล่มาเลยครับตั้งแต่ Assassin's Creed Passenger Assassin's Cat Named Bob จนมาถึงแอนิเมชันเรื่องนี้อย่าง Sing นะฮะโอ้โหเก็บหมดสี่เรื่องเลยไม่เคยแบบดูหนังภายในอาทิตย์เดียวสี่เรื่องแบบนี้มาก่อนเลยนะฮะแต่ที่จริงเนี่ยแอนิเมชันเรื่องนี้ผมตั้งใจไว้ก่อนเลยนะครับว่าจะไม่ดูนะฮะตอนแรกเนี่ยเพราะว่าดูจากตัวยงตัวอย่างอะไรอย่างมันไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่เลยนะฮะเหมือนไม่มีแรงดึงดูดอะไรที่ทำให้แบบอยากให้ดูอยากเข้าไปดูในโรงได้เลยแต่เห็นมีเพื่อนๆหลายๆคนชมว่าดีมากนะสนุกมากแล้วแบบ เป็นแอนิเมชันร้องเพลงที่ดีอ่ะร้องเพลงเพราะทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชักแบบอยากดูขึ้นมานะฮะก็จัดตามคำขอแล้วกันก็มีคนบอกอยากให้รีวิวด้วยแหละสำหรับแอนิเมชันเรื่องนี้ก็มาพูดถึงเนื้อเรื่องย่อของแอนิเมชันเรื่องนี้เลยแล้วกันนะฮะ Sing เป็นภาพยนตร์เรื่องราวของบัตเตอร์มูนโคอาล่าตัวแสบผู้บริหารงานโรงละครที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยยิ่งใหญ่แต่ปัจจุบันถึงคราวตกอับนะฮะบัสเตอร์นั้นรักโรงละครของเขาเหนือสิ่งอื่นใดนะฮะจึงทำทุกวิถีทางเพื่อรักษามันเอาไว้เขาจึงได้จัดการแข่งขันประกวดร้องเพลงขึ้นในโรงละครของเขาเองเพื่อหวังเป็นการเพิ่มเรตติ้งให้กับกิจการที่กำลังจะตกอับนั่นเองนะครับผมโดยการประกวดครั้งนี้มีผู้สมัครเข้าแข่งขันเป็นสัตว์หลากหลายชนิดมาสมัครเพื่อแย่งชิงเงินรางวัลจากการชนะเลิศในการร้องเพลงครั้งนี้นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าประกวดกันเข้มข้นมากๆเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูกันเองนะครับกับ Sing ร้องจริงเสียงจริงนะฮะไม่ใช่ The Voice นะฮะก็มาถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่ดูแอนิเมชันเรื่องนี้ของผมนะฮะสำหรับผมเนี่ยดูจบเนี่ยผมรู้สึกเฉยๆนะฮะยังไม่ได้แบบว่าเป็นการ์ตูนที่ดีอะไรมากมายนะสำหรับผมเนี่ยเห็นหลายๆคนบอกว่าโอ้โหดีมากเป็นแอนิเมชันแห่งปีก็มีแต่สำหรับผมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ชอบการ์ตูนแนว comedy ด้วยมั้งแบบทำให้แบบทรงมันดูไม่พลิ้วแล้วแบบไม่สนุกอย่างที่ควรจะเป็นอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมเองนะฮะแบบว่าอาจจะหักดิบจากเพื่อนๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะอย่าโกรธผมนะแต่ส่วนที่ชอบในเรื่องแอนิเมชันเรื่องนี้ก็มีนะฮะอย่างที่รู้กันว่าแอนิเมชันเรื่องนี้เกี่ยวกับการร้องเพลงนะฮะดังนั้นส่วนใหญ่ตัวละครการ์ตูนเนี่ยก็จะออกมาร้องเพลงให้เราได้ฟังกันนี่แหละอันนี้ต้องบอกว่าฟินมากนะฮะและเป็นจุดๆเดียวที่ผมเนี่ยชอบในเรื่องหนังแอนิเมชันเรื่องนี้มากมากเลยบางฉากเนี่ยฟังไปนี่ถึงกับขนลุกเลยนะครับเพราะว่าเสียงคนพากย์เนี่ยที่มาร้องเพลงในเรื่องเนี่ยเพราะมากๆนะฮะแล้วแบบฉากประกอบก็แบบโอ้โหพาเพลินอีกต่างหากเนี่ยทำให้แบบว่ามันดูแล้วแบบ เพลินนะฮะในเรื่องของฉากร้องเพลงเนี่ยเป็นแอนิเมชันร้องเพลงและทำฉากร้องเพลงแบบนี้ออกมาได้ดีมากส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมชอบพวกฉากร้องเพลงในหนังเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเพราะเพลงที่นำมาใช้ในการร้องเพลงในหนังแอนิเมชันเรื่องนี้เป็นเพลงฮิตสากลดังๆที่เราเคยฟังมาแล้วทั้งนั้นนะฮะแบบว่ามันเป็นเพลงฮิตที่แบบเคยฟังติดหูมาแล้วมันเพราะทุกเพลงที่คัดมาไม่ได้เป็นเพลงที่แต่งขึ้นเองเหมือนแอนิเมชันร้องเพลงบางเรื่องนะฮะจนทำให้แบบเวลาเราดูเสียงพากย์ไทยเนี่ยหนังจะร้องเป็นเสียงไทยใช่ไหมแล้วแบบแปลขึ้นมาใหม่ถ้าหนังเรื่องไหนแปลไม่ดีแบบแปลเนื้อร้องไม่ดีก็จะทำให้แบบการดูหนังร้องเพลงเรื่องนั้นน่ะดูแบบหมองแล้วแป๊กไปเลยนะฮะแบบทื่อๆไปเลยแต่เรื่องนี้มันไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับเพราะว่าเพลงที่เอามาเนี่ยเป็นเพลงที่แบบเป็นเพลงสากลฮิตอยู่แล้วทำให้แบบมันฟังแล้วลื่นหูและเพลิดเพลินไปกับการร้องของพวกสัตว์ใน แอนิเมชันเรื่องนี้ได้แบบไม่ยากเลยเห็นเขาว่ามีเพลงประกอบในแอนิเมชันเรื่องนี้แปดสิบกว่าเพลงนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะแต่แบบเยอะมากๆนะที่เอามาร้องกันเนี่ยก็มีเพลงฮิตทั้งเก่าและใหม่ผสมกันไปนะฮะและอย่างที่บอกเนี่ยเสียงพากย์ตัวการ์ตูนตัวละครต่างๆแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหในเรื่องร้องเพลงเพราะกันทุกคนนะฮะอันนี้ไม่รู้ว่ามีใครพากย์กันบ้างนี้เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อนไม่แน่ใจว่าเป็นนักร้องอาชีพนักร้องมาพากย์หรือเปล่านะร้องดีมากนะแต่ละคนเนี่ยถ้าใครจะไปดูการ์ตูนเรื่องนี้ผมก็ขอแนะนำให้ไปดูเป็นแบบซาวด์แทร็กไปเลยนะฮะผมว่าคงจะฟินนะฮะสำหรับผมที่ดูพากย์ไทยเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบรู้สึกไม่ถึงกับชอบหนังเรื่องนี้เต็มที่ก็ได้นะเพราะว่าแบบเวลาคุยกันอะมันจะเป็นเสียงพากย์ไทยใช่ไหมแต่เวลาร้องเพลงจะเป็นเสียง original soundtrack แต่ถ้าแบบดูเป็นซาวด์แทร็กใช่ไหมเสียงพูดกับเสียงร้องมันจะเป็นเสียงเดียวกันไงทำให้แบบน่าจะฟินกว่าการดูพากย์ไทยนะผมว่าเรื่องนี้ซาวด์แทร็กคือแนะนำเลยคนที่ชอบหนังเรื่องนี้ผมว่าให้เดาเนี่ยร้อยทั้งร้อยที่บอกผมว่าดีดีดีมากอะไรเงี้ยดูซาวด์แทร็กใช่ไหมฮะใช่ไหมผมว่าผมเดานะส่วนเรื่องข้อเสียสำหรับผมเลยในแอนิเมชันเรื่องนี้ที่ทำให้แบบว่าไม่ได้ถึงกับชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากนะก็คงจะเป็นเรื่องบทนะฮะผมว่าในเรื่องเนี่ยดูยำซั่วๆมั่วๆไปหน่อยนะคือเล่าแต่ละฉากเนี่ยไม่ถึงกับไหลลื่นอ่ะต้องบอกว่าไม่ไหลลื่นเอาซะเลยก็ว่าได้นะฮะมันดูวุ่นวายยังไงก็ไม่รู้แฮะอาจจะเพราะด้วยความที่เป็นแอนิเมชัน comedy ด้วยมั้งทำให้ทรงเรื่องมันออกมาเป็นแบบนี้นะฮะกี่เรื่องกี่เรื่องแนว comedy ที่แบบแนวแบบโวกเวกโวยวายคุยเร็วๆอะไรเงี้ยตัดฉากไวๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยอาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครเด่นๆในเรื่องมันเยอะด้วยมั้งครับทำให้เหมือนแบบแย่งซีนกันเด่นนะฮะสำหรับตัวละครในพวกตัวการ์ตูนผู้ประกวดเนี่ยคือเหมือนบทพยายามจะให้เด่นกันทุกตัวแต่พอดูแล้วมันออกมาแบบขัดๆแปลกๆอ่ะทำให้แบบแต่ละฉากบางซีนมันดูหงุดหงิดนะไม่ไหลลื่นอ่ะเออแบบประมาณนั้นอ่ะอันนี้ผมรู้สึกเองนะฮะเป็นความคิดเห็นที่แบบผมดูไปแล้วมันบางทีมันขัดๆอ่ะต้องบอกว่ามันแบบรู้สึกอึดอัดมาตั้งแต่ช่วงแรกมายันท้ายเรื่องเลยนะฮะจะมาดีก็ช่วงตอนที่ผู้ประกวดมาร้องครั้งสุดท้ายที่แบบมาประกวดครั้งสุดท้ายนั่นแหละอันนั้นแบบฉากแต่ละฉากดีแล้วนะฮะแต่แบบช่วงแรกๆมันดูแบบไม่ไหลลื่นไปหน่อยอ่ะก็ขอสรุปสั้นๆง่ายๆเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นแอนิเมชันเพลงที่มีความโดดเด่นในเรื่องของเสียงเพลงจริงๆนะฮะตัวการ์ตูนร้องเพลงแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหร้องเพราะกันได้แบบฟินเลยฟังไปเนี่ยลื่นหูมากๆนะฮะสำหรับเสียงพากย์ original soundtrack อ่ะโอ้ร้องเพราะนะฮะดูไปชอบขนลุกเลยว่าเสียงมันเพราะอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครชอบดูหนังเพลงหรือว่าการ์ตูนเพลงอะไรเงี้ยไม่ควรพลาดนะฮะสำหรับการร้องเพลงในเรื่องเนี่ยดีมากนะฮะและแบบเพลงในเรื่องที่เอามาร้องเนี่ยฮิตทั้งนั้นเลยเคยผ่านหูมาทั้งนั้นนะฮะไม่มีเพลงไหนที่ไม่รู้จักเลยแต่ในเรื่ององค์ประกอบโดยรวมเนี่ยผมว่าอย่างอื่นจะเป็นการ์ตูนที่ไม่ถึงกับดีถึงขั้น สุดๆอะไรสักเท่าไหร่นะฮะอย่างที่แบบหลายๆคนอาจจะชอบซูโทเปียใช่ไหมในปีนี้แต่ผมดันไม่ค่อยชอบนะฮะอะไรประมาณนั้นแหละแบบมันยังเป็นการ์ตูนที่แบบดูได้เพลินๆประมาณนั้นนะฮะสำหรับผมเนี่ยไม่ถึงกับชอบอะไรก็ส่วนตัวผมให้ไปเลยแล้วกันนะฮะเจ็ดเต็มสิบนะฮะขอแหวกกระแสนิดนึงนะฮะบางคนอาจจะให้เยอะกว่านี้นะฮะผมเนี่ยไม่ค่อยชอบการดำเนินเรื่องนะฮะแต่แบบฉากเพลงเนี่ยช่วยฉุดคะแนนขึ้นได้เยอะมากเลยฮะและยิ่งฉากท้ายเรื่องเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้ชอบมากเลย มาสู่ช่วง spoil เอามันนะฮะช่วงนี้ต้องบอกว่ามี spoil เล็กๆนะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้แอนิเมชันเรื่องนี้อย่าฟังต่อนะฮะเพราะผมจะพูด spoil เล็กๆนิดๆชอบสุดๆก็คือฉากแสดงของสัตว์แต่ละตัวท้ายเรื่องอย่างที่บอกเนี่ยทำออกมาได้แบบอลังการน่าชมทุกตัวเลยนะฮะคือฉากสวยและแบบอะไรองค์ประกอบสวยหมดแล้วยังมีแบบเสียงเพลงเพราะแบบร้องเพลงเพราะอีกอะคือต้องบอกว่ามันเป็นการโชว์ช่วง peak ที่ perfect มากๆนะฮะดูไปเนี่ยโอ้บางฉากร้องขึ้นมาเนี่ยเสียงเนี่ยขนลุกเลยนะฮะแล้วแบบสวยงามมากฉากอลังเนี่ยแล้วแถมมีเสริมๆเพิ่มมามันทำให้ดีอีกขึ้นในการแสดงเนี่ยมันมีอะไรมาอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นพ่อของเจ้าลิงกอริลลาที่แหกคุกมาดูลูกที่เวทีหรือว่าจะเป็นแก๊งหมีที่พอเห็นหนูขึ้นเวทีปุ๊บเนี่ยแม่งมาตามหาเจ้าหนูตัวน้อยทันทีนะฮะแบบมันเหมือนมีเรื่องอะไรมาสอดแทรกทำให้แบบแต่ละฉากเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกทำให้มันดูแล้วแบบโอ้ดีมากๆนะในช่วงท้ายเรื่องเนี่ยนี่แหละครับเป็นส่วนที่ดีที่สุดของหนังเนี่ยผมว่าช่วงแสดงตอนจบท้ายเรื่องเนี่ยเป็นส่วนที่ดีมากแต่ที่รำคาญก็คือบทของเจ้าช้างขี้อายนี่แหละคือรำคาญมากๆนะฮะรู้ว่าเป็นตัวที่ร้องเพราะที่สุดในเรื่องนะฮะแต่คือแบบกว่าจะปล่อยของกว่าจะปล่อยเสียงออกมาได้รอแทบจะท้ายเรื่องกันเลยทีเดียวโอ้ตอนแรกก็คิดว่าจะอายแค่ช่วงแรกนิดเดียวใช่ไหมโอ้อายทั้งเรื่องนะฮะกว่าจะปล่อยเสียงอันทรงพลังตอนจบนี่ก็เล่นไปท้ายเรื่องแล้วนะฮะสำหรับช้างขี้อายอยากจะรู้จริงๆว่าใครเป็นคนร้องวะสำหรับช้างขี้อายเนี่ยใครมาพากย์เขาโอ้เสียงสุดยอดสุดติ่งมากฉากที่ฮาที่สุดของผมนะฮะไม่รู้ใครชอบเหมือนผมไหมผมชอบฉากตอนลงละครพังแล้วลิงโคล่าตัวเอกเนี่ยกับแพะเพื่อนรักมันไปรับจ้างล้างรถเนี่ยไอฉากเนี้ยฮามากนะฮะที่แบบเอาตัวไปถูไปไถแล้วไปถูกระไถกระจกอ่ะอันนี้ฮาที่สุดแล้วนะสำหรับผมผมว่าใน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 แอนิเมชันเรื่องนี้ผมชอบฉากนี้ <laughs> ฮาฉากอื่นไม่ฮาแต่ฉากนี้ฮาก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวหนังเรื่อง Sing นะฮะชอบอย่าลืมกดติดตาม subscribe ทางช่อง YouTube ของผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้นะฮะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับแอนิเมชันเรื่องนี้นะฮะไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะฮะสำหรับการดูแอนิเมชันเรื่องนี้นะฮะก็ไว้เจอกันใหม่กับการรีวิวหนังเรื่องหน้าแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ